แล้ว ตักใส่ถุง ไปให้จินตรา ทีนี้ก็ยกไป เราจะแกงขนุน ไปหาเก็บใบย่านางก่อน เก็บเอาตามรั้วบ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปไกล มันทั้งนั้นนี่เพื่อนๆนี่ ย่านางย่านาง โอ้เดี๋ยวไปดูชะอมบ้านจินตรามีหรือเปล่า เก็บใบย่านางก่อน โอ้ นี่เพื่อนๆ ไปเก็บแช่ข้าวเหนียวไว้ไปเก็บชะอม ได้มาแค่นี้ พอลาเก็บหมดเมื่อวานพระลาก็แกง ขนุนเนาะ ก็เลยแวะไปซื้อข้าวเหนียวนี่จะทำข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวแช่ไว้ที่บ้านเยพร แต่ยังไม่ทำวันนี้หรอกไว้ก่อน เดี๋ยวไปปอกขนุน แต่ทำกับข้าวให้พี่หมื่นก่อนจะเที่ยงแล้ว นะคะแกงขนุนใส่ กระดูกหมูส่วนพี่หมื่นนี่ สลัดกับสามชั้นทอดนะคะวันนี้ ต้มข่าตะไคร้ เดี๋ยวจะต้มกระดูกหมูไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปปอกไอ้ ขนุน มันจะได้เปื่อย ไปเอาไปให้พี่หมื่นก่อน อยากแกงเยอะๆแต่ไม่มีหม้อใหญ่ขี้เกียจไปเอาบ้านเยพรแกงแค่นี้แหละ ที่เหลือเดี๋ยวไว้ทำซุป ขนุนลูกบักเอฟเลย ว่าจะกินเมี่ยงก็ ขี้เกียจตำน้ำพริก น้ำยานาง <coughs> ยานางกับข้าวเบื่อ ปั่นรวมกันนะคะ ข้าวเบื่อกับข้าวเหนียวแช่นั่นแหละเพื่อนๆ ไม่ตำสมัยก่อนกว่าจะได้กินต้องตำเอาเพื่อนๆสมัยนี้ใช้เครื่องปั่น แต่บางคนก็ไม่ปั่นหรอกอย่างเย็บพรมีเครื่องปั่นก็ใช้ไม่เป็น <laughs> วันนั้นยายทำข้าวคั่วนะ ไม่มีข้าวคั่ว เอาข้าวใส่ไมโครเวฟ ใส่ไมโครเวฟเสร็จแล้ว เอามาใช้เครื่องปั่นกาแฟ ปั่นข้าวเหนียว ใช้เครื่องบดปั่นก็ได้ แบบบดแห้งนะ ไปทีนี้ก็ตำน้ำพริกใส่นะคะ ตำพริก หอมกระเทียม ใส่ตะไคร้นิดหน่อย ในนี้ยายก็ใส่ข่าตะไคร้ไปแล้ว ปรุงรสก็ผงนัว ปลาร้า ก็เสร็จ ต้องทำอะไรมาก ใส่ชะอมไปหน่อย แล้ว ตักใส่ถุง ไปให้จินตรา ทีนี้ก็ยกไปบ้านยายพรนะคะ